الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم إذ قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وإقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ผมขอเตือนตัวเองแล้วก็ท่านพี่น้องที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านให้ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่ง เมื่อเรากลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับคุตบะห์วันนี้จะพูดถึงเรื่อง ของ ศาสนสถานก็คือมัสยิด นะครับซึ่งถือว่ามัสยิดนั้นเป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เราจะเห็นว่า ใน ชุมชนใดๆก็แล้วแต่ นะครับในชุมชนในหมู่บ้านใดๆก็แล้วแต่ที่จะ เจริญ นะ ได้รับความสุขได้รับความสำเร็จได้รับการพัฒนา ก็ขึ้นอยู่กับ ชุมชนนั้นจะต้องมี มัสยิด นะชุมชนนั้นจะต้องมีมัสยิด เพราะมัสยิดนั้นเป็นนอกเหนือจากเป็นสถานที่ที่ เราใช้สักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ยังเป็น สถานที่ที่ ใช้ในการเรียนอัลกุรอาน ใช้ในการเรียนฟัรฎออีน ใช้ในเรื่องราวต่างๆมากมาย นะครับเราจะเห็นว่า ในสมัย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อ ครั้งท่านอพยพจาก นคร มักกะฮ์ ไปสู่นครมะดีนะห์ ท่านเดินทางออกจากนครมักกะฮ์แล้วไปหยุดอยู่ที่ตำบลกูบา นะครับไปหยุดอยู่ที่ตำบลกูบาเสร็จแล้วท่านก็ร่วมกับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ สร้าง มัสยิดขึ้นที่กูบา เราเรียกมัสยิดหลังนั้นว่าเป็นมัสยิด กูบา นะท่านพี่น้องที่ได้ไปทำฮัจญ์ได้ไปอุมเราะห์นะครับก็คงจะได้ไป ละหมาดที่มัสยิดอัลกูบา นั่นเป็นมัสยิดหลังแรกที่ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สร้างขึ้นเมื่อท่านเดินทางไปที่ตำบลกูบาหลังจากนั้นแล้ว ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เดินทางสู่นครมะดีนะห์ คือห่างจากกูบาก็ประมาณ5กิโล7กิโลโดยประมาณนะครับจากกูบาเข้า มะดีนะห์เมื่อถึงมะดีนะห์แล้วท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สร้าง มัสยิดซึ่ง ปัจจุบันเรียกว่ามัสยิดอันนบวีอัชชะรีฟ นะที่เราทุกคน เวลาไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ก็มักจะไปซิยาเราะห์ ที่มัสยิดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราเรียกว่ามัสยิดุนนบวีอัชชะรีฟเป็นฮารอมหลังที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะไปถึงนครมะดีนะห์ท่านก็สร้างมัสยิดขึ้นมาหลังหนึ่งร่วมกับบรรดาซอฮาบะห์ซึ่ง ในช่วงที่ท่านรอซูลทำมัสยิดนบีขึ้นมานั้นก็เป็นมัสยิดเล็กๆนะครับเป็นมัสยิดเล็กๆแล้วก็ใช้ ก้านอินทผลัมในการกั้นเป็นเพดานหรือกั้นฝากั้นเป็นพื้นอะไรก็แล้วแต่มักจะใช้ก้านอินทผลัม นะสร้างขึ้นบน ที่ดินของเด็กกำพร้าที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ซื้อ เมื่อ ท่านนบีได้สร้างมัสยิดนะ ขึ้นมานะครับในกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าละมัสยิดุนอุสซิสะอะลัตตักวา หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เป็นมัสยิดที่ถูกสร้างบนพื้นฐานของการตักวาต่ออัลลอฮ์ ทั้งมัสยิดกูบาแล้วก็ทั้งมัสยิดนบีนั้นเป็นมัสยิดที่ถูกสร้างบนพื้นฐานแห่งการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่สร้างมัสยิดก็คือท่านศาสดา คนที่สร้างมัสยิดก็คือบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ซึ่งเป็นผู้ที่กลัวอัลลอฮ์ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็สร้างมัสยิดมาเพื่อ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่านักวิชาการได้ให้ความหมายของคำว่ามัสยิดเนี่ย มีสองนัยยะ นัยยะแรกเป็นความหมายกว้างๆมัสยิดคือสถานที่ที่ใช้สักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะสถานที่ที่ใช้สักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้สุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหะดีษบทหนึ่ง ท่านรอซูลบอกว่าอัลอาร์ดุกุลฮามัสยิดุนอิลลัลมักบะเราะวัลฮัมมามนบีบอกว่าแผ่นดินทุกพื้นที่นั้นเป็น ศาสนสถานเป็นมัสยิด หมายความว่า เวลาเราจะสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงจุดไหนของแผ่นดินเราสามารถที่จะสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินทางท่านพี่น้องครับ เวลาเราเดินทาง นะเราเดินทางไปจังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าพบมัสยิดเราก็ละหมาดที่มัสยิดถ้าไม่พบมัสยิดเราละหมาดตรงจุดไหน ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติ ให้สักการะต่อพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางทีเราไปที่ปั๊มไม่มีมัสยิดเราก็ละหมาด ไปข้างถนนเราก็ละหมาด เพราะถือว่าเป็นสถานที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติ นะให้เราได้สักการะต่อพระองค์ไม่ว่าจุดไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นมัสยิดอันนี้เป็นความหมายกว้างๆส่วนความหมายที่จำกัดนะนักวิชาการบอกว่ามัสยิดคือสถานที่ที่จัดไว้ละหมาดและทำกิจกรรมอย่างอื่น นั่นหมายความว่า นะอย่างเรานั่งอยู่ในมัสยิดหลังนี้นะมัสยิด หลังนี้ที่เรานั่งอยู่นะฟื้นฟูอิสลามเป็นมัสยิดที่สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาเพื่อ ใช้เป็นสถานที่แห่งการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นนะครับในความหมายจำกัดเหล่านี้เนี่ยนักวิชาการจึงบอกว่า ในยุครอซูลเนี่ย คำว่ามัสยิดเนี่ย ท่านรอซูลใช้เป็นสถานที่ละหมาด ใช้เป็นสถานที่สอน บรรดาซอฮาบะห์ ใช้เป็นสถานที่บัญชาการรบ ใช้เป็นสถานที่ตัดสินคดีความ ใช้เป็นสถานที่กิจกรรมต่างๆมากมาย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใช้ มัสยิด เป็นสถานที่เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ บ้านของอัลลอฮ์เนี่ย มันจึงเป็นบ้านที่สำคัญ ในชุมชนใดๆก็แล้วแต่ นะครับในชุมชนใดๆก็แล้วแต่ นะถ้าปราศจากมัสยิด อย่างน้อยๆเด็ก เยาวชนก็ อาจจะ หาที่เรียนยาก ไร้สถานที่การเรียนอัลกุรอาน เรียน ฟัรฎุอิน แต่ถ้าว่าชุมชนใดก็แล้วแต่ที่มีมัสยิด นะมัสยิดก็จะเป็นสถานที่ที่ ใช้ในการ อบรมลูกหลาน สอนกุรอาน สอนฟัรฎุอินแล้วก็สอน ภาคผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นมัสยิดจึงเป็นสถานที่ที่สำคัญนะครับที่จะปลูกฝังเยาวชน นะครับที่จะปลูกฝังเยาวชนให้ได้มีจิตสำนึกแห่งอิสลาม ปลูกฝังเยาวชนให้เขาได้เรียนรู้พื้นฐานของหลักการ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วกลับไปสู่สังคมก็จะเป็นสังคมที่ได้รับการพัฒนาเป็นสังคมที่ดีเพราะถ้าในสังคมใดๆก็แล้วแต่ถ้าเยาวชนทั้งหมดได้รับการศึกษาอัลกุรอานได้รับการศึกษาในเรื่องของศาสนา สังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่มีการพัฒนาสังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่อยู่กันอย่างสงบสุขสังคมนั้นก็เป็นสังคมที่ดี เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า ในกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกถึง ผู้ที่จะ มาทำหน้าที่ บริหาร บ้านของพระองค์ นะอัลลอฮฺบอกว่าอินนามายะมุรุมัสยิดัลลอฮิมันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร แท้จริงผู้ที่จะมาพัฒนา นะบ้านต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้แก่ผู้ที่ อีหม่านต่ออัลลอฮ์ และอีหม่านต่อวันอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ถ้าพูดถึงผู้บริหารก็คืออิหม่าม คอเตบ บิลัน นะอิหม่ามประธานคอเตบรองประธานบิลันรองประธานและกรรมการอย่างน้อย6ท่าน นะตามพระราชบัญญัติอย่างน้อยต้องมี6ท่าน หรือ12ท่าน ทั้งอิหม่ามทั้งกรรมการเหล่านี้นะครับเป็นผู้ที่จะคอยบริหาร บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺจึงกำหนดว่าผู้ใดที่จะบริหารบ้านของอัลลอฮฺจะต้องอีหม่านต่ออัลลอฮฺ ต้องเชื่ออัลลอฮฺจริงๆศรัทธาต่ออัลลอฮฺจริงๆและมีความเข้าใจในเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมกับศรัทธาในต่อวัน สิ้นโลก นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคนที่ทำหน้าที่บริหาร ทุกคนในวันสุดท้าย เขาจะต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในฐานะเป็นผู้ที่ ได้รับรางวัลจากผลงานของเขาหรืออาจจะได้ รับการลงโทษจากผลงานของเขา มันมีสองอย่าง ไม่ได้รับผลบุญก็ได้รับการลงโทษ เพราะฉะนั้น บ้านของอัลลอฮ์จึงวางเงื่อนไขของคนบริหารไว้ นะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอา ผู้นำมาบริหารโดยไม่มีอีหม่าน ถ้าเขาทำงานเป็นไปในลักษณะเพื่อหน้าตาเพื่อสังคมเพื่อวงตระกูล เขาก็จะได้หน้าตาเขาได้สังคมได้วงตระกูลแต่ไม่ได้รับภาคผลตอบแทนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าใครก็แล้วแต่ที่ทำงาน เพื่ออัลลอฮฺ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมี รางวัลมีผลตอบแทน ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ชัดเจน อัลอิมามุรออิน วะมัสอูลุนอันรออียะติ อิหม่ามนั้นเป็นผู้นำ เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแล ซึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์ถ้ามีผลงานทำงานเรียบร้อยทำงานอย่างมีคุณภาพพัฒนามัสยิด จัดระบบการศึกษาจัดอะไรต่างๆในมัสยิดอย่างเรียบร้อยเขาก็มีได้รับรางวัลตอบแทนหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทำให้ ผลบุญของผู้ที่ทำความดีนั้นสูญหาย เพราะฉะนั้นในอายะกุรอานจึงบอกว่า คนที่บริหารมัสยิดนอกเหนือจากอีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อวันอาคิเราะห์แล้ววะอิกอมัสศอละห์วะอาตัซซะกาต จะต้องเป็นคนที่ ดำรงละหมาด ซึ่งก็แน่นอนนะครับอิหม่ามกรรมการทุกคนต้อง นะ ต้อง เรื่องละหมาดเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องละหมาดเรื่องใหญ่นะครับแล้ว ถ้ามีซะกาตก็ต้องจ่ายซะกาต ทำหน้าที่จ่ายซะกาต นี่เป็นหลักกว้างๆที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ถึงคุณสมบัติของผู้ที่ จะบริหารมัสยิด ในตอนท้ายอัลลอฮฺบอกว่าวะลัมยักชะอิลลัลลอฮ์ เขาจะไม่กลัวผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์ เวลาบริหารมัสยิดเนี่ย จะต้องไม่กลัวใคร ที่เขาทำหน้าที่บริหารมัสยิดเขากลัวอัลลอฮ์ กลัวอัลลอฮ์เดียวไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมไม่กลัวมนุษย์ ถึงแม้ว่าเขาจะมีศักดิ์ศรีมีอะไรขนาดไหนไม่กลัว คนผู้บริหารจะต้องไม่กลัว ต้องกลัวอัลลอฮ์ กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว กลัวว่าอัลลอฮ์จะจัดการกลัวว่าอัลลอฮ์จะลงโทษเพราะงั้นเมื่อเขากลัวแล้วเขาก็จะทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ฟะอาซาอุลาอิอัยยะกูนูมินัลมุฮตะดีนหวังว่าเขาเหล่านี้จะเป็นผู้ที่ได้รับทางนำเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับนี่คือ คุณสมบัตินะของคนที่เป็นอิหม่ามแต่เรื่องใหญ่ๆเราจะเห็นว่ามัสยิดนั้น นะครับเวลาจะทำงานเนี่ยมันต้องทำงานเป็นทีม อิหม่ามคนเดียวไม่ได้ นะคอเตบคนเดียวไม่ได้บิลาลคนเดียวไม่ได้ กรรมการอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำงานเป็นทีม และจะต้องมีการประชุมมีการปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน ได้บทสรุปมาอย่างไร ก็ต้องทำตามบทสรุป อิหม่ามทำหน้าที่ประธาน โดยตำแหน่ง นั่งหัวโต๊ะนั่งประชุม ส่วน กรรมการก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการพูดคุย ในเรื่องราวของมัสยิด จะต้องมีการประชุมตลอดเวลา นะครับเพื่อที่จะทำให้ บ้านของอัลเลาะห์นั้นเป็นบ้านที่ มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ปัญหาสำคัญของมัสยิด เรื่องใหญ่ๆที่เป็นปัญหาสำคัญของมัสยิดก็คือเรื่องใหญ่ไม่มีอะไรเกินเรื่องเงิน ไม่มีอะไรเราจะได้เห็นว่า มัสยิดนู้นมีปัญหาเรื่องเงินมัสยิดนั้นมีปัญหาเรื่องเงินอิหมัมอมเงินอะไรมีปัญหา เรามักจะได้ยิน เรามักจะได้ยิน เพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารมัสยิดเรื่องเงินจึงเป็นเรื่องใหญ่ ความปลอดภัยในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ถ้าบริหารมัสยิดเนี่ยเรื่องเงินต้องขึ้นบอร์ด สบาย นะสับบุรุษมาเห็นบอร์ดเดือนนี้จ่ายไปเท่าไหร่รับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ นะทุกคนมาเห็นอ่านเรียบร้อย มักจะไม่เกิดมักจะไม่เกิดปัญหากันฟิตนะ กันฟิตนะเพราะเราเห็นแล้วว่า หลายๆที่มักจะเกิดปัญหาในเรื่องเงิน มันอาจจะเป็นจริงก็ได้และมันอาจจะ ไม่เป็นจริงก็ได้อาจจะใส่ไข่ก็ได้ มันเป็นไปได้ แต่อัลลอฮ์เตือนบอกว่าอินนามาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์ แท้จริงทรัพย์ลูกหลานของท่านนั้นเป็นบททดสอบ นะ บททดสอบแล้วก็ ยากที่จะผ่าน ยากที่จะผ่านในบททดสอบอันนี้ แต่ถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจทำงานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมคิดว่า ทรัพย์ไม่สามารถเป็นบททดสอบกับเขาได้ เขาจะผ่านการทดสอบไปอย่างอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องครับ หลายๆคนเป็นสัปบุรุษ สัปบุรุษนี่ต้องช่วยมัสยิดนะครับต้องช่วยกรรมการช่วยอิหม่ามช่วยในการ ทำงานของอิหม่าม มัสยิดจึงจะมีการพัฒนา และอีกอย่างหนึ่งนะครับมัสยิดเนี่ย ควรจะมีในเรื่องของ ถ้ามีเงินเหลือแล้วเนี่ย ควรจะมีในเรื่องของสังคมสงเคราะห์ เรื่องของเด็กกำพร้าเรื่องของเด็กยากจน ต้องดูแล เพราะว่าถ้ามัสยิดเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว นะถ้ามีเงินเหลือเนี่ยควรที่จะมาทำด้านสังคมสงเคราะห์ดูว่าเอ้ยเด็กในสังคมบ้านเรา มีเด็กคนไหนเป็นยะตีมมีเด็กคนไหนเป็นเด็กกำพร้า นะช่วยไปสอดส่องช่วยกันดูแล นะคงไม่ต้องพึ่งองค์กรใหญ่ๆบางทีองค์กรใหญ่ๆเขาดูไม่ถึง เราเป็นองค์กรระดับชุมชนเราใกล้ชิดกับสัปบุรุษเรามากกว่าองค์กรใหญ่ๆโอกาสที่เราจะดูแลถึงมันมีมากกว่า นะท่านเริ่มทำแต่น้อยๆไม่ต้องทำเยอะครับไม่ต้องใช้งบเป็นล้านไม่ใช่ ทำเล็กๆน้อยๆทำไปเรื่อยๆนะเป็นผลงานทำไปเรื่อยๆและเวลาจัดงานเดี๋ยวชาวบ้านเขาช่วยเอง เวลาจัดงานชาวบ้านเขาเห็นเราทำงานมีผลงานทำงานแล้วมีคุณภาพทำงานแล้วมีประสิทธิภาพ ใครๆอยากช่วย ใครๆก็อยากจะมาร่วมงานในการดูแลนะในมัสยิดเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากเตือนตัวเองแล้วก็เตือนท่านพี่น้องนะครับว่านะเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะเราก็ต้องช่วยดูแลมัสยิดดูแลบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร่วมกับบรรดาอิหม่ามและก็คณะกรรมการนะครับอักูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันตัยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะนบียนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตัฟัรรกูอินนัสลฮะดีษกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮัจญ์ฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะฮ์ฟะอินนะยะดัลลอฮิมะอันญะมาอะฮ์วะมันชาดะชาดะฟินนาร อินนัลลอฮะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعل الله عليكم كفيلا. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة يرحمكم الله.